นั่นไงโหยมันกัด นี่ไง นั่นไง นี่ไงอยู่ใกล้ อือหือโอ้ โห นี่ไง อ๋อ โหดูดิ อุ้ยเฮ้ยมันกัดกระดี่กอ สวัสดีเพื่อนๆสหายสายกระพงทุกๆท่านครับวันนี้ก็มาเก็บตกอ่าแมตช์ ปลาสี่ตันนะก็ไม่รู้ว่าเหลือมากเหลือน้อยเท่าไหร่นะวันนี้มาแทนนะครับผม มากับ น้าโอ๊ตนักล่านะครับผม
สวัสดีครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมมือใหม่ครับ
ก็ <laughs> วันนี้ค่าคันทราบว่า หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับปลาก็เหลือค่อนข้างเยอะนะก็ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเก็บได้มากได้น้อยเท่าไหร่นะครับ เตรียมของลุย เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเราเริ่มทราย
ก็นะครับนะ
ไม่ไกลแต่กินข้างหน้า เบรกกู หวานเจี๊ยบ เจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ ใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้อยู่นะของเราใช้ใหญ่นะ ผมปลาใหญ่นะครับ ไม่เล็ก
เกียร์ตีไกลเลยกู
มาอยู่ไกลอยู่ ว่าวสองไม้แล้ว
ตกทุกไม้ครับ
หัวเจ๊งนะโอ๊ตดีว่ะโดนทุกไม้นี่
ครับ
ตานมาแล้ว
ตามมายัง
ตานบอกต่อให้ก่อน
ต่อยก่อน
อืม
โอ้ยตาที่แตกแล้ว
กินแต่กินติดดินเลยนะโต้ง
เลียดเลียด
กินกอช้าเลย
นี่ปลาไซดีอยู่นะเห็นตัวข้าง โอ้จริงว่ะ
โต้งมาเว้ย
หลุดไปสิโอ๊ต
กระดกเหรอ
เอ้าซ้ำว่ะโอ๊ตเอ้าหลุดอีก
อยู่ กระดกเหรอ โต้งกระดกเหรอ
เฮ้ย ครับผม
เหยื่ออยู่ใต้ตะโต้ง
สองทีเหยื่อเหยื่อหลุดไปแล้ว
เฮ้ยพันหนึ่งแล้วว่ะ
โดนโอ๊ตแล้ว ไม่กินเลยเหนื่อยกว่า
โต้งไม่โดนเลยเหรอ
โดนตัวเดียว
เฮ้ย
<laughs> แล้วก็หลุด
แล้วโต้งยังไม่โดนเลยเหรอ
โดนตัวเดียว
เติมมือไป
เอ้าลงเอาเลย
เฮ้ย
มันกัดแป๊บๆนะ
ตานพันนะพันนะ
ก็ไม่กัดใช่ไหมต้องเจอ
เข้าทางแล้วเข้าทางแล้วตาโต้ติดติดกล้องยัง
กินแล้ว มันต้องใจเย็นๆหน่อยมันจะไปใจร้อนกับปลายางไม่ได้วะ
มันคือเข้าทางของเราใช่ไหม
เพราะเดี๋ยวมันเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาใช่ไหม
เออเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวานะ เออช้าจริงว่ะอาจารย์
โทษครับ จริงใจว่าตาล
อาจารย์อยู่ไหนแล้ว
เอ้ยโดนก็โดนเอาโดนเอาไว้
เฮ้ยใกล้ๆเลยว่ะ
ปลาใหญ่ด้วย
โอ้ไม่ดูเปิดเบรกหน่อย
เอ้ยไม่หลุด ขวานะครับ อยู่ไหนอยู่หน้าเลยวะอยู่ไกลเลย
ปลานะโอ๊ตหรือปลาผมวะเนี่ย เฮ้ยปลาผมดิ
ปลาขวานะครับปลาขวานะ
ปลาผมดิตัวนี้
เปิดอย่างนี้
คนละตัวกันนะใช่เปล่า
เออคนละตัว
ทำได้ป่ะ
นี่
เดี๋ยวได้สร้างคันเลย
โอ๊ต ผมปลาใหญ่นะ ปลาเล็กผมไม่ตกหรอก
ใช้ด้วย
นี่ปลาเล็กไม่ตกด้วย
อืม
ได้
โอ้โหเล็กเหมือนกันนะเว้ย
ปลาเล็กผมไม่ตกหรอก
ต้องแปะได้ไหม
ไปได้ไปได้
โอ้ยใหญ่เว้ย
นี่ปลาเล็กผมไม่ตกหรอก โอ๊ต ลากขึ้นเลยนี่เห็นไหม กัดยากดีนักเจอลูกอมเข้าไปไม้เดียวนี่กัดสองทีติดนะครับนี่ อมปีศาจ
โตไม่เอาอ่ะเออไม้เดียวเนี่ย แล้วแม่งก็เงียบแน่นอนเลย
ให้รอซื้อ นั่นไงโหยมันกัดทุกไม้เลยนะเนี่ยอาจารย์ เออ ปลาแรงจัง ไม่ใช่ตัวสองขีดนะ เล่นเล่นอยู่ ดูดิอาจารย์หืม โอ้ยมันชอหลัง ถึงว่ามันแรงจัง เฮ้ยตัวเบ็ดดีด้วยนะเนี่ย ตายแล้ว นี่โอ้โห ตัวนี้เฉาะหลังนะ นี่ ไม่กัดก็เฉาะนะ
ไม่ตกไหนก็ไม่รู้เนี่ย
นี่ไง ลูกอมปีศาจนะครับ เจ้าของไม่มา <laughs> ใส่ตัวครับ ไว้ใกล้นะครับ โอ้โหลงคอด้วย เข้าคอ ลูกอมปีศาจนะครับ เอ้า มาถูกทางแล้วนะเรา จับลูกอมมาเคาะโดนเกือบทุกไม้เลยนะ เฮ้ย เริ่มมีเสียงแล้ว ลมแรงว่ะ นั่นไง เฮ้ย ลูกอมเนาะ หายตัวนะครับ ใกล้ๆ เมื่อเช้าให้เขาตกกันวันนี้มันเป็นวันเก็บตก <laughs> อันนี้เป็นวันเก็บตกนะ ปลาฉันอยู่ไหนอ่ะ ปลาฉันอยู่ไหนอ่ะโอ้ยตัวแค่นี้ ลูกอมปีศาจ
โอ้ยไม่โดนพี่คนละตัว
แดกกันไม้ต่อไม้เลย
เขาเด้งๆอ่ะ
ปลาปลาพุ่นเลยเนี่ย
นี่อะไรตัวหลุดกันเห็นปะ
นี่
มันเรื่องจริงนะไม่ใช่ข่าวลือนะนะวด
เอาใหญ่เลยแต่โต้นะ
เฮ้ยมันเข้าทางไงโอ้ยโทษทีครับโทษทีครับ
โคตรเบื่อ ก็ดูดิ
จะรอดก็รอดพ่อลูกอมนี่แหละโอ้โห
รอทุกอมเลยแหละ
ตัวน้อยเดียว
ใหญ่ทั้งหนึ่ง
ไม่เป็นไรผมชอบยี่ห้า
ตรงตรง
เอา
อันนี้อันนี้พ่อมัน
ว่าอาย
ไม่เลิกเว้ยเหี้ย
อาย
ขิงไม่ขิงจะต้องไม่เลิกว่ะ
ในปลายังโดนขิงนะเนี่ย ปลาเล็กกว่าเขา
นึกถูกใจเลย
นี่ติดนายสิบแล้วนะครับ จะรอดก็พ่อลูกอมนะครับวันนี้คิดว่านะ เช้ากอปลายางผมไม่โดนเลยนะ
กลางกลางบ่อเลยกลางบ่อ
เขาโดนกันสิบกว่าสิบกว่านะผมโดนตัวเดียวกอปลายาง อาจจะไม่ใช่ทางของเราจริงๆแหละ นี่โอ้โหตบปังปังเลย เออมันตบปึ้งปึ้ง
ตรงไหนวะ
นี่ไงอยู่ใกล้ๆเห็นไหม
ตรงไหนตัวที่อาร์มป่ะ ชักไปนะ
ปลามันกัดอย่างนี้นี่เอง เราก็ไปว้าวุ่นแต่กับปลายางอยู่ก็ไม่เป็น เอา
ได้เวลามาแล้ว
เอาอีกแล้ว
พี่กระแทกแรงด้วยเมื่อกี้
ตัวกระจิ้วเดียวติดกระชังอีกกระชังใครวะเนี่ย ชังตะโอ๊ตนั่นนี่โอ้โหปลาไปแล้ว
ไปแล้วเหรอปล่อยปะ
ตามโยนลงเมื่อกี้ป่ะ
พี่อาร์มโยนลงไปตายหาแล้วนะ
เยี่ยไม่น่าโดนเลย
นอกน้ำ
เขี่ยเข้ามาก็ได้พี่ มันเลือดมันออกแล้วตรงเห็นปะ
อืม โอ้ย
สั่นกันเด้งเลย
กระชากโคตรแรงเลยนะตาม หน้าตุยมากเลยตัวเมื่อกี้ ดูดิโอ้โหแล้วเข้าคอเลยนะ ตีเบ็ดนะครับตีเบ็ดนะ
ไม่พี่อาร์มผมมีสีเขียวอยู่นะมาป่ะ เอาเอาเอาเพราะว่าที่เป็นที่พี่ผม ยู ที เอฟ อ่ะ
ไม่ไม่กล้าไม่กลางร่มเองเหรอ
ฮะ
ไม่ใครกลางร่มเลยเหรอ
ที่เห็นตากลาง
ไอไออาร์มอาร์มโดนถอยนี้ไปใช้เนี่ย ไม่ไหวแล้วร้อนแบบรอพี่นู่นก่อนไหม
โอ้ยรู้อย่างเงี้ยมันเล่นลูกอมตั้งนานแล้วเนาะ เฮ้ยหนูอย่างเงี้ยมันเล่นลูกอมตั้งนานแล้วเนาะ
โคตรมันเลยอ่ะโอ้โหผมไม่ได้เอาคันเวสมาไม่เปิดแถว
แม่นี่มันทำได้ไง
เสียดายว่ะ
ยาม
แต่เจ๊ เองไม่เคาะเบสพี่เอามาเคาะนะ
อัดอย่าง
ไปดิเรียกไปใช้เลย
อัดอย่างเดียวเหี้ย ปลากับลูกอมไม่ตัวใหญ่จังวะ ลูกอมปีศาจ กัดแทบทุกไม้ครับ ปลาไซส์นี้นะ
เดี๋ยวที่บางสารมามันเลยปลาน้องก็ดีมันเลย
ปึ้งปังปึ้งปังเลย
ลมแม่งแรงเว้ย นี่ไงนี่ไงโดนเหมือนกัน โดนคู่เลย โดนคู่เลย
อันนี้หลงลูกเค็มว่าครับเนี่ย
ขวามาตัวไปไหน
ขอตัวใกล้ๆ
หน้าขวาหน้าขวาหน้าขวาหน้า
ต้องอยู่ไหนล่ะต้อง
<coughs> อยู่ตรงนี้ครับ นี่
ต้องรอซื้อใช่ไหม
ตัวพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตพี่
ตรงนี้ครับตรงนี้ครับนี่ผม
ต้มไปไหนเนี่ย ไม่ทันกัน
ขวาขวาซ้ายขวาซ้ายขวาอ้าว
สวนกันแล้ว
ขวาขวาครับตัวขวาตัว
<laughs> ลากขึ้นเลย
ไม่พักเลย
ไม่ผมเงียบแล้วอ่ะ
จะหลุดไปตรง บ้านปีนี้
ไม่หนุก โอ้
ต้องรอ ฝูงเข้ามาใหม่แล้วมั้ง
เอออยากไม่เอา
นี่ไง
วัดได้ใจ วัดอย่างนี้คิดถึงใครวะ
บางที บางทีวัดตัวลอย
ใครนะ
บางทีเหมือน
อ๋อ
บางทีวัดปลาวัดปลาไก่เที่ยวกระโดดวัดตัวลอยเลย
เยี่ยมปลายักษ์มัดปลาเขาน่ากลัวเลย
แต่แกท้องใหญ่นะยกก็ดีของสามสิบเนี้ยคันแต่งโอ้โหวัดทีแบบ
เยียบ
ช็อกเลย
จบจิบห้านี่ ปลามโตหรอก
ผมตีไงวะ
ต้องลากแล้วต้องบอกลากแล้ว
ลากเลยเฮ้ย อมปีศาจของแท้วันนี้ ลูกอมยาวๆนะครับ เพราะว่ามันกัดรัวๆเลยนะ นี่ ต้องใช้อ่ะสามจุดสามนะเพราะว่าต้องตีทำระยะหน่อยนะครับผมมันกัดไกลด้วย
ตีไปอ่ะมีอยู่ไม้เนี่ยเหยื่อแม่งกำลังโรยลงแม่งกระชากออกไปเลย
ตาอย่าเพิ่งสับนะ
แสดงว่าป่าใกล้ๆก็มีเพราะนั้นโต้งโดนพี่ตักโดน
นี่
ป่าใกล้ๆมีตัว
เราเรามัวแต่หาไก่เลย
อืม เนี่ยเห็นปะป่าใกล้มีตัวโดนโดนครับ
ใช่ที่ไหนอะไป
โอ
โดนครับ
ไกลเล้ย
ยนุ่น
โทษครับโทษครับ
กระโดดหลุดเลยตัวนี้
เราเราไม่ได้เคาะมาใกล้ๆไง เอาตาย
ใช่พี่เราไม่ได้ของไกล
ต้องขอ
ขอบคุณครับโทษครับ ถือว่าเหมือนจะเป็นลม
น้ำมืดอ่ะ
ผมนอนชั่วโมงเดียวเอง
เขาล่มก่อน น้ำ
ปลายางเหรอ
พี่ยาไม่นอนเลยอยู่
โอ้โหกระชาก โอ้ยกระชาก
ดูดิอะไรของเขาเนี่ย
โต้งสองไงกระโดด
เออ
คิดถึงฟิวเลย
ผมลงงงเลย
มันสิครับ
ปลายางไม่เอาไอ้เครื่องดีเซลเนาะนาดานเนาะ
โต้งคนไม่เช้าไหนอะ
ใช่ ต้องบอกแม่งไม่ให้ทางกูเลยปะยางเนี่ยให้กูกออยู่ได้
ปลายางนี่ผมยืนงงเลย
นะตรงกระจกหกด้าน
โอ้ยโดดดีด้วยตัวไหนเดียว
ให้กูกออยู่ได้ต้องบอก
ไอ้กูกอทั้งวันน่ะ
พี่ว่าลา
ไอจะมายืนข้อลูกอมตอนเช้าก็เขินๆไง
ลาลาบันดี้ปีนี้เสร็จแล้วโต้งแน่ว่าก็ดี
ก็ดี
ดีไอโฟ รู้สึกว่าไปซ้อมมือบ่อยเหลือเกินนะธนากร
ถ้าปลามันกัดนะ สับไม่อยู่
ลองท้อแบบสับเล่นอยู่
นี่ไงโอ้ยคันจะหลุด
อุ้ยอุ้ย
คอนเทนต์อีกแล้ว
อุ้ย อุ้ย
เห็นตลอดนะโต้ง
คันจะหลุดมือ กระชากสองไม้สองไอ้สองตัวติดเลยไม้เดียว
หมายเดียวสองตัว
อืมไม้เดียวสองตัวเลย
แค่กินแอบมาโต้ง
เฮ้ยตัวนี้ตัวใหญ่นะนี่ ปลาใหญ่นะครับปลาใหญ่นะครับ
ใหญ่จริงว่ะ
ใหญ่จริงดิเห็นคันจะหลุดมือป่ะนะ เฮ้ยมันไม่ขึ้นจริงว่ะนะวะ เกี่ยวเปล่าวะ ทรงนี้ ไอ้เหี้ย เกี่ยวแน่เลยว่ะทรงนี้
พยายามปล่อยมือนี้ก็ได้รอดรอดพันเลยนะ
โอ้ปลาใหญ่ปลาใหญ่ ปลาใหญ่เฮ้ย ว่าไม่เข้าทีปลาใหญ่ปลาใหญ่ นี่ถึงว่ามันไม่เข้านะ อาโอ๊ตขอบคุณครับ ขอบคุณครับอาโอ๊ตขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ย ไอเราก็ว่าทำไมมันเล่นไม่เข้าทุกที ปลาใหญ่นี่เอง โอ้โหตัวนี้ใหญ่นะครับนี่ ถึงว่าอัดไม่เข้าทุกทีนะนี่ โลกว่าเลยนะครับตัวนี้นะ
เหลือน้อยพี่ นี่ไง
โอ้โห
เด้งเลย
ตัวน้อยเดียว ตัวน้อยเดียว
ไม่เหมือนเมื่อเช้าเลย
เออเมื่อเช้านี้เงียบกริบสวัสดีนะครับนะใส่ตัว ปล่อยใกล้ๆ เข้าคอเลย
ผมไม่กินว่ะพี่
ลงคอเลยอะ
มาเลยมามา
ลมตีไปซะนู่นเลย
ว่ากูยืนดีกว่าที่อ่ะกูยังเห็นหน่อยว่าใครอยู่ข้าง
<laughs>
อันนี้ไม่ได้แคร์แต่มัน หาซื้อไม่ได้อะ
อ๋อ โอ้โหดูดิ
ทำมันเก่าอะ
อุ้ย น้ำ ไปไหนแล้วน่ะ
ไปไหนเนี่ย
ไม่รู้หรอ
นู่นนู่นนู่นขึ้นอยู่นะ
อ่านโหไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ปลาผมปลาผมอยู่ข้างหน้านี่ ช็อปกิฟห้าลองปิดเบรกใส่ไม่ใช่อะไรกลัวขาดมีตัวเดียวตัวเนี้ยสามสามอ่ะ ขอตัวนะครับ
ใครวะน่ะโดนโต้งนะ รู้สึกว่าเหี้ยเอาแล้ว
โอ้ยหลุดปลาใหญ่
เอาใหญ่ด้วย
โอ้ย
เหมือนเราเก็บปลาเล็กกันหมด
เราเก็บปลาเล็กเขาเก็บปลาใหญ่
เอาปลายางเอาปลาใหญ่ไหม
พยายามมันเรื่อง
เราเก็บปลาเล็กเขาเก็บปลาใหญ่ โดนแล้ว
อัดเลยพี่ชักด้วย
โดนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยปลาใหญ่นะนี่ไอ้นู่นแล้วโทษทีครับ
เฮ้ย ตรงไหน
หัวรหัสแล้วของโป
ลากเลยต้องออกเข้ามาเลยลากเข้ามา
หายตัวนะครับรหัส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 
อ่ะไม่ต้อง ไม่ต้องไกลแล้วเดินเข้าหาเลย
เหี้ยกางเกงกูเลอะหมดแล้วว่ะ
นี่ครับ ออกไปยังออกไปแล้ว
ไหนอ่ะเอ้ยนี่ไงใกล้นี่ เขากีบห้าอัดอย่างเดียว
ออกใหญ่แล้วจะไปกลัวแล้ว
อืมอุ้ย
ปั่นไปดี
ใครพี่ใครอยากตะต้องเหรอ
โอ้รถใส่คณะเข้ามา
ใหญ่ใหญ่อยู่ ใหญ่เหรอ
<laughs> เอาอีกแล้ว มือไม้อ่อนแรง
เอาจริงครับพี่ผมก็สั่งมาตั้งนานแล้วเพิ่งจะมาใช้เนี่ย
จะได้ใช้อะ
ไม่ใช้ไม่เป็น
เฮ้ยให้เราต้องเลือกก่อน
อืม
จากจากนี้
ไง สับกระโดด โอ้
โดนโดนโดนต้อง
สับกระโดด
หลุดที่ไหนนะโอ้โหมาขนาดนี้
ปลาบินแล้ว
อืม นี่ช็อตยี่ห้าในอัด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 อย่างเดียวนี่
เนี่ยลูกค้ากินให้เลยปลาดีปลาดี
ทำไมอ่ะ ค่อยๆใจเย็นๆพี่ใจเย็นนะ
โอ้เก้าอี้
สี่สี่ต้องเลี้ยง เดี๋ยวแป๊บ ฮะ
แป๊บไปได้แย่เลยอ่ะ
เคาะรัวๆกัด
ตัวเยอะป่ะ
<laughs> จะดีนะ นี่ปลาใหญ่อยู่นะนี่ ตัวนี้ใหญ่อยู่นะ
ดีป่ะโต้
อืม
ดีก็จ๋า
นี่ไซส์ดีด้วย ขอบคุณครับอาจารย์
ไม่มีปลาเลย
เอาเอาเอาปลา
เดี๋ยวปนเหยื่อก่อนนะ
นี่จะต้องโดนแล้ว
อืม
จำได้นะต้อง
ลูกอมครับ ครับผม ปลาตัวมันไม่กัดเลยนะทานผมเลย ตัวเล็กๆเราชอบนัก ลูกอมปีศาจ เต็มคอปลาบ่ายตัวแรก
เฮ้ยกินอยู่คนเดียว
โอ้โห เดี๋ยวอย่าบอกว่าขาด
ขาดเหรอ
ไม่ขาด นึกว่าขาดตกใจหมด
นี่ไงเปลี่ยนโดนเลยต้องเฮ้ย เมื่อเช้าไม่ใช่แบบนี้ดีกว่าจะต้อง
เช้านี้กัดกูเธออยู่นั่นแหละไม่ยอมกัดสักทีนะ
เจ๊บอกจะต้องบอกกูไม่มาไอ้แก๊งไม่มาแทนไอ้กัดกูเถอะแล้ว
กระโดดดีจริงเลย
ต้องตีได้ไหมผมขยับร่มได้อยู่นะ
ได้ได้ได้
กัดกูเถอะไอ้เหี้ยกัดกูเถอะที่ไหนแกไอ้กัดกูเถอะน้ำเช้ามันจะไม่โดนมันได้ได้ตัวสองตัว มาตายตายไปขี้โอ้โหไม่ทันจะไม่ทันแล้ว
นี่รอด
อ๋อไอ้นี่โพส
ปลาบ่ายอีกตัว
เขาบอกแปดโมงที่เหลืออีกสิบ เพราะว่ามันบอกแล้วมัน
เปลี่ยนสีเป็นวูกิวนะครับนี่ สองแปดนะลงคอ เอา หมดระยะ อุ้ย หมดระยะจะเก็บ
ใกล้ๆเลยเหรอ
เออ หมดระยะจะเก็บเหยื่อในกัดเฉยเลยอืม
มันตามมาแน่เลยนะต้อง
ใช่ครับคิดว่านะ พี่อาร์มซ้ายนะครับ
เกินไปนะนะโต้งนะเกินไป
กว่าจะกัด กัดดีตัวแรกวันนี้ สปาย
ปลาต้อง
ชุด
โอ้ยมินปาก
เอ่อชุดดำสปายแดงเลย ขอบปากเลย ตัวนี้จะเก็บใส่แล้ว กัดสปายสีแดงอ่ะไปไหนแล้ว สะบัดเหยื่อลงคอทั้งนั้น สปายแดง อุ้ยเฮ้ยมันกัดกระดี่กอ
เหรอ
<laughs> กัดกระดี่กอเนี่ย <laughs> อยู่ข้างหน้าเนี่ย อะไรวะเอ้ยจะกอเก็บนะเจ๊กัดเฉยเลยนะ
หายตัวนั้นนะต้อง
ครับผมผมอยู่ใกล้ๆอ่ะ
ดูดิ
กัดนี่อะไรกัดกระดี่กอจะบ้า อืมไซส์ดีอยู่ตัวนี้
อุ้ย
อุ้ย เข้าคอเลยแล้วนี่กัด กระดี่กอนะจะกอเก็บนะแล้วกัดเฉยเลย สปาย ตัวนี้ลงคอด้วยนี่ สปายแดง งานเข้า
แก้วมีคนรับป่ะ ขายตัวเล็กขายสิบห้าบาทยี่สิบบาท
โอ้หลุด หลุดหรือขาดเนี่ย โอ้ขาดพระเจ้าจอร์จ <laughs> สปายแดงไปแล้ว เมื่อไหร่จะหมดเนี่ยปลาบิ๋มเนี่ย ปลาบิ๋มปลาบิ๋ม ไม่หมดสักที ก็ดีสปายอีกแล้วนี่ ก็หมดเวลานะครับสำหรับวันนี้อ่าเก็บตกปลาสี่ตันนะปลาวันนี้ขึ้นค่อนข้างดีนะครับผมแต่ว่ามันจะเป็นปลาไซส์บิ๋มไซส์เล็กนะครับที่กัดเหยื่อดีๆนะปลาไซส์โลนี่ก็มีมาห่างๆตัวนะครับวันนี้สำหรับผมเองก็โดนไปน่าจะประมาณเกือบยี่สิบได้นะครับผมก็ไม่ได้นับนะ <laughs> ปลามันกัดค่อนข้างแบบช่วงกัดคือกัดรัวๆเลยครับผมกัดดีมากๆเลยแต่ว่าช่วงบ่ายๆมาก็เริ่มบางตัวเริ่มเงียบไปนะครับวันนี้ได้ลูกอมปีศาจนะครับผมถ้าไม่มีลูกอมปีศาจวันนี้ไม่รอดแน่นอนนะเพราะว่าช่วงเช้าผมกอไม่โดนเลยนะครับผมซ้ายโดนขวาโดนแต่ผมกอยังไงก็ไม่โดนเลยครับก็คลิปนี้ต้องขอบคุณนะนะทุกท่านที่แวะเข้ามาติดตามรับชมนะครับผมคลิปหน้าเราจะไปลุยที่ไหนก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ